กำลังทำอะไรกัน
กำลังแกะ
กำลังแกะขนม
แกะอะไร
แกะขนม
ไป
แกะ
หิน
ซื้อขนมอะไรมา
ขนมลูกหิน
ซื้อขนมอะไรมา
ลูกหิน
วันนี้เด็กๆไปซื้อขนมลูกหินมานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ไหนแกะออกมาแล้วข้างในเป็นยังไง เหมือนก้อนหินไหม
ในมันจะเป็นช็อกโกแลต
เหมือนก้อนหินเลย มันคือขนมก้อนหิน อ่ะ แล้วลองกินดู รสชาติเป็นยังไง
ข้างในมันจะเป็นช็อกโกแลต
อืม แล้วยังไง
มันก็อร่อย
หวานไหม
หวานหวานช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลต อ๋อ ข้างนอกมันจะเคลือบ
เคลือบด้วยสี
สี โอ้โห แล้วพวกเธอห่อเท่าไหร่คะนี่
ห่อละสองบาท
สองบาท อือหือ ได้มากระจึ๋งหนึ่ง โอเค สรุปเป็นข้างในเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่
โอเค โอเค ก็จะเหมือนก้อนหินเลยเนาะ มีสีชมพู สีฟ้า
นี่คือลูกก้อนหินนะคะ
อือหือ มีก้อนเล็กก้อนน้อย เนี่ยเหมือนก้อนหินมากๆเลย เออ แล้วรสชาติอะ รสชาติ เดี๋ยวชิมดูสีฟ้าดูก่อน อือหือ ช็อกโกแลต หวานมาก โอเค ไม่น่าแหละเด็กๆชอบ อือหือ อันละสองบาท โอเค